หินแม่น้ำนะครับแล้วก็มี เซรามิกบาร์ด้วยนะแล้วก็มีถ่านด้วยนะครับที่อยู่ในกระถางนะแล้วก็เมนหลักก็เป็นทรายก็จะวางขึ้นมาเป็นชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่ จะทำเป็นบ้านจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระถาง อ่างบัวที่อยู่ในอ่างบัวใบนี้นะ อย่าตกใจนะลูก สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ นี่เลยคลิปนี้ นี่ ทำไว้ตั้งแต่เช้าแล้วแหละแล้วก็ออกไปข้างนอกมาแล้วกลับมาก็ น่าจะ เกือบ5 โมงเย็นแล้วมั้ง แดดส่องตรงลอดต้นไม้มาพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยว วันนี้นะครับก็คือเราจะมาดูเจ้า กระถางบัวกระถางนี้ซึ่งผมจะบอกว่าผมได้เตรียมน้ำไว้นะเพื่อนๆมันมีแดดพอดีเลยอ่ะเพื่อนๆนะแต่ก็ใส่ผักเยอะเหมือนกันนะผมจะบอกว่ากระถางบัวนี้นะก็คือผมได้เตรียมน้ำไว้น่าจะประมาณสัก20 วันแล้วนะครับ ก็คือ ด้านล่างกระถางเนี่ยผมก็จะใช้หินแม่น้ำปกตินะ หินแม่น้ำนะครับแล้วก็มี เซรามิกบาร์ด้วยนะแล้วก็มีถ่านด้วยนะครับที่อยู่ในกระถางนะแล้วก็เมนหลักก็เป็นทรายก็จะวางขึ้นมาเป็นชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำเป็นบ้านจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระถาง อ่างบัวที่อยู่ในอ่างบัวใบนี้นะแล้วก็นำพวกสาหร่ายนะครับมาใส่ นำพวกสาหร่ายก็คือเลี้ยงสาหร่ายไว้เพื่อให้มันดูดซับนะครับพวก แอมโมเนียไนเตรตก็สารที่มันไม่ดีอ่ะเอาง่ายๆสารที่มันไม่ดีนะเพื่อที่ไม่ให้มัน มีความเข้มข้นมากเกินไปเพราะว่ากระถางมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะก็เน้นประมาณนั้นแล้วก็ด้านบนก็จะวางหิน แล้วก็ใส่ออกซิเจนนะมีทั้งหินทั้งเซรามิกบาร์หนึ่งอันที่เอามาวางไว้ด้านล่างน้ำออกมาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆตอนใส่น้ำไปแรกๆก็จะบอกว่าน้ำเขาเนี่ยค่อนข้างใสดีเลยในช่วงอาทิตย์แรกนะเราก็ ถัดมา จะบอกว่าก็เริ่มเอาพวกดอกจอกอะไรมาใส่แล้วก็ผักตบมาใส่น้ำสีมันก็จะเข้มขึ้นตามที่เพื่อนๆเห็น แล้วก็ผักมันก็จะแบบเริ่มเน่าแล้ว ผักมันจะเริ่มเน่าแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าผมคิดว่าผักตบชวาเนี่ย มันไม่เหมาะกับสถานที่ที่เป็นน้ำนิ่ง เป็นน้ำนิ่งแต่ผมก็ยังใส่อยู่เพราะว่าเห็นเขาแตกหน่อนะเพราะว่าผมกะว่าจะทำ <laughs> ถ้ามันแตกดีผมจะกินเอาง่ายๆเลยใครเคยกินผักตบชวามั่งผมจะกิน มันถ้ามันแตกหน่อดีนะเพราะว่าเราเลี้ยงเองน้ำเราสะอาดไงเราก็สามารถทานได้เนาะมันไม่ได้สูดดูดซับสารพิษเราเน้นธรรมชาติอย่างเดียว จากนั้นผมก็จะเอาหอยขมยักษ์รัตนะมาปล่อย5ตัวแต่ลืมถ่ายไว้เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนเอามาใส่ไว้ประมาณ เรียกว่า วันหนึ่งแล้ววันหนึ่ง นะแล้วทีนี้ผมก็จะเริ่มแหวกดู ประเด็นคืออะไรอ๋อประเด็นคืออันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ต้นสาหร่าย อ่ะประเด็นคือ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะทับหอยไหมไม่รู้ว่ามีหอยหรือเปล่า ผมก็ลงตรงนี้แล้วกันเนาะ ผมก็สไลด์มาปักตรงนี้ คือหนึ่งเลยนะผมที่เห็นว่าผมใส่ผักใส่อะไรเยอะๆด้วยเนี่ยประเด็นคือผมจะเอาไว้พรางตาด้วยเพื่อนๆที่ผมอยู่อ่ะ พวกนกหนูก็ลอกมันเยอะ นกหนูก็ลอกเขาค่อนข้างเยอะ นี่หินน่าจะเอาออกก้อนนี้ เทคนิคการวางสาหร่ายของผมเนื่องจากว่า ฝั่งที่เป็นฝั่งตะวันออกผมจะบอกว่าฝั่งนี้คือฝั่งตะวันออกตามนิ้วชี้นะคือมาแบบนี้คือฝั่งตะวันออก คือถ้ามาแบบนี้คือฝั่งตะวันตก ผมจะใช้สาหร่ายเนี่ย คือที่เลี้ยงไว้นะก็จะใส่ กระถางปลูกต้นไม้อะเพื่อนๆใส่กระถางปลูกต้นไม้แล้วก็ใส่ทรายใส่ดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสละลายช้าแล้วก็ ใช้ดินบัวแปะเข้าไปอีกนิดนึงด้านบนนะครับก็แล้วก็เอามาปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ มันก็โตปกตินั่นแหละใช้ step เนี้ยคือโตปกติ แล้วก็เอาสาหร่ายบางต้นมาปักไว้ตรงกลางนะก็คือปักไปกับพื้นเขาเลย อุ้ย ตอนนี้ผมจะเห็นไหมเนี่ยว่า ผมจะวางของทับหอยหรือเปล่า <laughs> พอเดี๋ยวเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะเอาพวกแร่ธาตุมาใส่นะครับช่วง สักประมาณ7วันที่ผ่านมาเอาแร่ธาตุมาใส่นะครับแล้วก็เอาปูนขาวลืมบอกก่อนว่าเลยว่าเอาปูนขาวมาใส่ก่อนช่วงประมาณ3วันแรกใส่ปูนขาวไปด้วยเพื่อเซตระบบน้ำนะแล้วก็ใส่เกลือนะใส่เกลือสมุทรลงไปแล้วก็เซตน้ำมาสักประมาณ10 กว่าวันแล้วก็ได้แร่ธาตุแร่ธาตุที่จำเป็นต่อสัตว์น้ำก็เอามาใส่แล้วก็จุลินทรีย์ก็เอามาใส่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ โทนสีน้ำอันนี้จะค่อนข้างเข้มนะจะค่อนข้างเข้ม โอ้ยดูรากเขาเห็นไหมราก เขาเกาะแบบตะไคร่น้ำแบบโคตรเยอะเนี่ยมันชอบเน่าอ่ะ มันชอบเน่าถ้าน้ำนิ่งมันชอบเน่าเนี่ย ตอนนี้ก็ลองดูเดี๋ยวคัดไปเรื่อยเดี๋ยวเก็บออกนะอันนี้ เดี๋ยวไฟฉายมาเมื่อกี้ น่าจะเห็น ผมกลัว ผมจะวางถาดไงผมจะเอาเนี้ย อันนี้คือ ถาดที่จะใส่อาหาร ซึ่งอาหารเนี่ยผมจะใช้เป็นอาหารผงกับใส่แร่ธาตุจะมาใส่กับถาดนี้เพื่อเช็คว่า5ตัวเนี้ย จริงๆตั้งใจว่าจะเอามาใส่10ตัวแต่ว่าเอามาใส่ก่อน5ตัวนะครับ คือผมจะใส่ตัวหอยที่เนี่ยประมาณ10ตัวเพื่อนๆแต่ว่าเอามาใส่ก่อน5ตัวแล้วผมก็จะเอาถาดนี่แหละ นะเอามาใส่ไว้ใน อ่างนี่แหละเนี่ย มาใส่เพื่อที่จะเช็คว่า น้องเขากินอาหารหมดไหมแต่ผมต้องดูก่อนว่าผมกลัวจะไปทับน้องเขาเมื่อกี้นี้ ตรงนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะเพื่อนๆอยู่ใต้ต้นมะม่วงแล้วก็ เขา จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ เขาก็จะมีใบไม้ใบมะม่วงนี้แหละหล่นลงมา ผักตบเนี่ย น้ำนิ่งเนี่ยผมว่าเขาเน่าเลี้ยงพวกหอยเชอรี่เลี้ยงอะไรจะดีผมว่าผักตบชวานี่ ถ้าน้ำนิ่งแบบนี้ไม่ค่อยเหมาะกับ หอยขมรัตนาเท่าไหร่ เมื่อน้องไปอยู่ตรงนั้น4ตัวเลยอีกตัวหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้ อีกตัวหนึ่ง ผมจะอันนี้มันติดหินเนาะ วางไว้แบบนี้ก็แล้วกัน ผมใส่ผักเยอะผมจะพรางตาพวกนกหรือว่าพวก มันจะมีนกมีกระรอกมีหนูมีเขียดตะปาดมีคางคกมีอึ่งที่เห็น <laughs> มีเยอะไหมที่ผมอยู่ น่าจะเยอะนะเนี่ยผมจะใส่แค่นี้นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอาหารผงนะที่เอามาจาก มนตรีฟาร์มแล้วก็ อะไรอ่ะแล้วก็ ผสมกับแร่ธาตุไปในตัวเพื่อให้เขากินไปด้วยนะเพื่อนๆน้ำมันลึก มันสูงเกือบ30 เซนน่ะ ผมก็ใส่น้ำตรงไปเลย อ่ะ จะใส่ทิ้งไว้นิดนึง อุ้ยอันนี้ไม่ได้ปั้นเป็นก้อนฟุ้งเลยอ่ะฟุ้งก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็คแค่นี้ ใส่ไปแค่นี้ก่อนเพราะว่ามี5ตัว ปกติแล้วน้องเขาจะกินไม่เยอะเดี๋ยวนี้ไปใส่บ่อใหญ่ ล้างบ่อใหญ่หอยขั้นเยอะ นี่เป็น ถ้วยผสมอาหารผม อันนี้มันทำเป็น สเต็ปให้เพื่อนๆดูก่อน อยู่ตรงนู้น4ตัว อ๋อ5ตัวเลยใช่ไหมตรงนั้นข้างบน ตอนนี้อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง1ตัวไซส์ประมาณเท่าเหรียญบาท4ตัวนะเพื่อนๆเท่าเหรียญบาท4ตัวแล้วก็เล็กกว่า ประมาณเหรียญ50ตังค์เหรียญ25ตังค์ตัวหนึ่ง5ตัว อยู่นี่1ตัวมาหมกอยู่ ใต้ต้น ใต้ใบไม้นี่มาหมกอยู่ใต้ใบไม้ไอ้ที่เป็นแท่งๆนี่คือเป็นเซรามิกบาร์นะ ไป ที่มนตรีฟาร์มมาเขาก็บอกว่า เขาไม่อยากให้ใส่เพราะว่ามันจะไปแย่งพืช แย่ง ไม่ใช่เขาก็จะไปกินสิ่งที่เขาชอบก่อนแล้วเขาก็จะโตช้าแต่ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยน้ำเปล่าๆเนี่ย เขาก็จะมากินอาหารที่เราให้มันก็จะโตเร็วอ่ะ แต่อย่างว่าแหละ พี่เขา control ได้ของผม control ไม่ได้เพราะว่า พวกสัตว์น้ำสัตว์ เพื่อนเพื่อนที่ ใช้ชีวิตร่วมอยู่ใน แถวแถวบ้านผมเขาเยอะพอสมควร ผมก็จะใช้วิธีนี้แหละอ่ะ ฝั่งเนี้ยเนี่ยฝั่งมือผมมาเงี้ยปุ๊บเนี่ยฝั่งนี้คือฝั่งตะวันตก แต่ถ้าฝั่งปุ๊บเนี่ยฝั่งมือผมมาฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้คือฝั่งตะวันออกผมก็จะปลูกสาหร่ายเพื่อให้เขารับแดดทางบ่าย นะเขาก็จะโยกมาประมาณนี้แล้วก็เราจะคอยตัดแต่งถ้ามันยาวเกินถ้าไม่มีอะไรกินมันนะอย่างเงี้ยถ้ามันยาวเกินนะเราก็จะเก็บออก เก็บไปเป็นปุ๋ยต้นไม้เป็นอะไรไปไม่ต้องไปซีเรียสอันนี้คือมาถ่ายเป็นสตอรี่เก็บไว้ก่อน นะ เราก็จะพยายามคีนหอยคันแต่ก็ถามว่ามีไหมมีนะเนี่ย บีได้อีกตัวละก็มีอยู่เหมือนกัน แต่พยายามคีนใช้พวก ด่างทับทิมตอนแรกแช่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายไม่ว่าจะเป็นภาชนะทุกสิ่งทุกอย่างผม แช่ด่างทับทิมล้างตากแดดอย่างดีเพื่อคีนทั้งหมด คีนใหม่ทั้งหมดให้ได้มันเหลือน้อยที่สุดอะแต่มันก็จะอาจจะมีพวกไข่พวกอะไรนี่มัน ติดมาบ้างติดตามมาบ้าง นี่อันนี้เป็นบ่อ1 เดือน 20 วันน้ำยังใสอยู่ ฟิล์มบนผิวน้ำก็ยังไม่มีเพราะว่าพืชมันเยอะแล้วก็มีออกซิเจนที่เราเปิดตลอด โอ้ยดูปลามีตัวใหญ่2 ตัวลูกอยู่ตรงนั้น2 ตัว 3 ตัวตรงนี้ อันนี้ผมจะ เอาอาหาร เมื่อกี้ที่เหลือ มาใส่เขา แล้วก็ ไหนๆก็ ไหนๆแล้วนะ อย่าตกใจนะลูก 1 2 3 4 ตัว อีกตัวนึงได้ไหม หลุดออกจากมือไปแล้ว ไม่อยากกวนเขาเยอะเขาจริงๆเขาไม่ให้กวนเยอะนะ สี่ตัวอีกตัวหนึ่งหลุดมือผมไปไหนแล้ว ดูปลาสอดอะปลาสอดอะผมมาให้อาหารเขาจนเคยอะผมมาบี้หอยคันให้เขาอะ จนเขาติดมือผมอะ เขาจะมากินนะดูไอ้อ้วนปุกลุกตัวนั้น <laughs> 5 ตัวเดี๋ยวจะเอาไปปล่อย อันนี้น่าจะเป็นลูกคิดว่าน่าจะเป็นลูกตัวใหม่นะเพื่อนๆเนี่ย น่าจะเป็นลูกตัวใหม่ล็อตใหม่อ่ะคิดว่านะ เขาว่าน่าจะมีตัวออกลูกอะเพราะว่าผมเอามาเดือนนึงแล้วว่าเพื่อนๆแต่ว่า ไซส์เขาอะ6 เดือนน่ะแต่ตัวไม่ใหญ่นะ6 เดือนก็คือได้มา 2-3 ตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิด นอกนั้นก็จะเป็น 2-3 เดือนครับที่คุยกับพี่เขาตอนไปเอาเนาะ ผมเห็นหอยคัน นี่ผมจะมีหอยคันแบบนี้เยอะมากตัวเหมือนโดนัทเนี่ย เดี๋ยวให้ดูผมบี้นะแล้วก็ ดูปลามากิน ดูนะ แหนบล่วงไปแล้วกำลังล่วงไปแล้วเฮ้ยมีใครเห็นไหม นึงไอ้อ้วนเล็กไม่เห็นนี่ใครเห็น บี้อย่างเงี้ย แตกเลย โอ้โหมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแยงแล้วปุ๊บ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  ดูไอ้อ้วนมันจะมีไอ้อ้วนปุ๊กลุก short body อยู่ตัวหนึ่ง มันไม่กินอาหารเม็ดที่ผมให้แล้วอะ <laughs> มันจะมาคอยผมบี้หอยคันแล้วก็หย่อนลงไปให้เขากิน ผมจะลองนะเดี๋ยวผมจับหอยคันก่อน โอ้ไม่เจอละ มาเมื่อกี้แบตหมดนี่เราก็จะ ใส่ออกลงไปเหมือนเดิม ถือว่าโอเคนะแต่โตดีไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่าน่าจะได้ลูกแล้วแหละจาก ตัวนี้ น่าจะได้ลูกแล้ว ผมก็ส่องมาฉายแล้วนะ น้องตกใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่มา เมื่อกี้ที่บอกว่า5 ตัวใช่ไหม5 ตัวเดี๋ยวผมจะเอาน้องนี่แหละมาปล่อย ผมจะมาปล่อยบนถาดอาหารนี่แหละเพื่อนๆ จะอยู่ในนี้ประมาณ10ตัว อยู่ที่ว่า10ตัวเราก็ เห็นไหม ตอนปล่อยเขารู้สึกมันเขาจะหงายท้องนะหงายท้องก็เดี๋ยวจะจับเขาคว่ำ นิดนึง อย่าเพิ่งตกใจนะลูก จะให้ดีก่อนจะเอามือมา เขาเรียกว่า ลงไปในน้ำแบบนี้นะเพื่อนๆก็ล้างมือทำความสะอาดมาให้ดีก่อนนะ ถ้าอาจจะไปจับหรือว่ามันอาจจะไปโดนพวกสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เขามีปัญหาได้ เอาอีกตัวหนึ่งอ๋ออีกตัวหนึ่งไปนู่นละ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสตอรี่เท่ากับว่า ในนี้ มี10ตัวนะเราได้เอาหอยมาลง10ตัวแล้วตัวเท่าเหรียญบาทประมาณ5ตัวแล้วก็ตัวเล็กๆเล็กประมาณเหรียญ25สตางค์ก็ประมาณ4ตัวแล้วก็จิ๋วๆอีกตัวหนึ่ง ค่อยมาตามดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป เพราะว่าผมตั้งใจว่าแม่พันธุ์นะผมมีแบบนี้หลายใบผมจะแยกแม่พันธุ์สักอาจจะสัก5ตัวหรือ10ตัวไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหมก็จะมาทดลองอันนี้เขาเรียกว่าเราทดลองเลี้ยงไปก่อนนะก็คือเซิร์ฟดูหาแนวทาง <laughs> หาแนวทางต้องบอกอย่างนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็มาเช็คตอนกลางคืนนะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ สีน้ำเขาเนาะนี่ น้องเขายังอยู่ไหมน้องเขาก็3ตัวก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ตรง เฮ้ยไม่ใช่3ตัวสิอันนั้นไม่ใช่หอยนี่มันเป็นรูหินอิฐบล็อก <laughs> มันเป็นรูอิฐบล็อก โอ้ยนู่นอยู่ใต้สาหร่ายนู่นตัวหนึ่งผมเอาออกซิเจนออกแล้ว เขาอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงถาดรอง2ตัว แล้วก็อยู่ตรงนี้ อีก2ตัว อยู่ตรงเซรามิกบาร์ อีก2ตัว แล้วก็ดุบดุบดุบ โอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ อยู่ใต้นั่นมันลูกปาล์ม ลูกปาล์มหางกระรอก แสดงว่า น่าจะมีกระรอกเพื่อนๆกระรอกกิน ลูกปาล์มหางกระรอกที่ผมเอามาเพาะนะแล้วก็คาบมากินต้นไม้ แล้วก็น่าจะร่วงลงมา นี่เลยน่าจะร่วงลงมา เนี่ย เขาไปซุกอยู่ใต้ ลูกปาล์มอ่ะ เป็นอย่างนั้น ก่อนจบคลิปเดี๋ยวมา วัด ตัว pH น้ำกัน ผมกดผิดอีกแล้ว นะ00แล้วเนาะเนี่ยเห็นไหม7.5 7.6 7.7 7.7 7.7 7มันจะวิ่งขึ้นนะปกติจะวิ่งลงใช่ไหมนี่วิ่งขึ้นนะ 7.79 นิ่งเลย โอเค ก็อยู่ประมาณ 7.79 นะเพื่อน นอนอยู่ไหนอ้าวนอนมากินอาหารแล้ว <coughs> ลงมาในถาดแล้ว โอเค ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับ7ไม่เกิน8ซึ่งเป็นค่าที่ดีที่สุด เยี่ยม อ่ะก็เช็คความเรียบร้อยนะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆยังไงก็ ด้วยความที่บอกแล้วสเต็ปของผมก็คือมันจะ รับลงพางนิดนึงนะแล้วก็มันจะลำบากตอนที่ เรามาคอยดูแลเขานี่แหละว่าเขาจะอยู่รอดปลอดภัยไหมเราก็เป็นห่วงเราก็ต้องมาเช็คจำนวนว่ามันเป็นยังไงมันไม่สบายหรือเปล่ามันก็อาจจะดูแลยากนิดนึงอ่ะเพื่อนๆนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ